ย พี่ชายสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พี่กายเป็นพี่แท้ๆน้องปังอะครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับเป็น
ห่างกี่ปีพี่
ห่างกันเออสองปี สองปี
พี่กายใส่สายเดี่ยวเลยพี่คนนี้ เหรอพี่ เปลี่ยนชุดไม่ทันนะครับพี่กาย พี่กายเปลี่ยนชุดไม่ทันนะครับ พี่กายลืมลืมเปลี่ยนเสื้อพี่ พี่กายแม่งแปลกว่ะมีหนวดแต่เป็นสายเดี่ยว แปลกว่ะ พี่กาย แปลกแล้วแปลกแล้ว
กลับมาแล้วครับ
โอ้ยพี่กายนี่แหละพี่กายพี่กายดิพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับวิกกี้สวัสดีครับ
โหเมื่อวานเห็นพี่โคตรเฟี้ยวเลยอะ โอ้โห ซอลุงซูแลเลยพี่
โอ้
ดูแลซอลุงเลยพี่กาย พี่กายนี่เป็นพี่น้องแท้ๆกับน้องปังป่ะ
ใช่แล้วครับ
พี่น้องแท้ๆป่ะพี่
เป็นพี่น้องกันแท้ๆครับผม
ห่างกันกี่ปีพี่
ห่างกันสองปีครับผม
พี่กายเกิดปีอะไรครับ
<laughs>
ปีอะไรพี่
เกิดปีสองพัน
พี่กายเปิดปีสองพัน่
ใช
แล้วน้องน้องปังอะพี่
น้องปังเกิดศูนย์สอง
สองพันสองโอ้โหพี่กายก็รุ่นเดียวกับผมเลยอะ
ว่าจริงเหรอ
เท่ากัน เท่ากันพี่ชาย แต่ผมเรียกพี่ดีกว่าพี่ผมให้เกียรตินะ
อ๋อ
ผมให้เกียรติพี่นะ
<laughs> โอเค
แล้วนี่อยู่กันสองคนนะพี่กาย
ใช่ครับอยู่กันสองคน
มาจากไหนพี่เชียงเชียงอะไรนะครับ
เชียงรายครับ
เชียงราย เชียงรายก็อู้กับเมืองได้
อยู่กับเมืองได้ครับ
เมื่อก่อนเรียนไอ้โรงเรียนสามัคคีป่ะพี่ ใช่ป่ะ
รู้ได้ไงครับ
ผมโอ้โหผมอยู่นั่นพี่สามัคคี
จริงเหรอ
ใช่แล้วก็ไอ้ตรงไอ้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเยี่ยมมากเคยเจอพี่ป่ะ ใช่ป่ะ
รู้ได้ไง
ตรงหอนาฬิกาถูกป่ะพี่ ใช่ไหม
รู้ได้ไง
ใช่พี่กาย แล้วพี่ชอบไปกินข้าวต้มมากข้าวต้ม ข้าวต้มที่แบบเจ้าของร้านชอบตีกอล์ฟอ่ะพี่ใช่ป่ะ พี่กายป่ะ
แป๊บนึงเอ๊ะ เสียงหายไปเนี่ย
ทำไมพี่เคยกินร้านไอ้นี่ไหมไอ้ส้มตำร้านตะวันนาสักอย่างอ่ะเคยป่ะ
อืมเคยเคยเคยครับผม
เออพี่กายเราเพื่อนกันพี่
รู้ได้ไงอ่ะ
พี่กายอยู่กับน้องสองคนนะครับ
อ๋อใช่ครับอยู่กับน้องสองคน
โอ้โหแล้วอยู่กันสองคนแบบนี้ห่วงน้องสาวป่ะ
ก็ห่วงอยู่ครับน้องน่ารัก น้องสาวผมนะ
อ๋อน้องน่ารักแล้วน้องมีแฟนพี่ว่าปะเนี่ยไม่ว่า
อืมก็ก็ห่วงอยู่
ห่วงอยู่งี้ก็ไม่ไม่ให้น้องมีแฟนโอ้โหโอ้โหพี่อย่ายิงอย่ายิงแป๊บนึงใจเย็นก่อน แล้วงี้ให้น้องมีแฟนมากหรือไม่
เดี๋ยวดูก่อนครับต้องดูก่อน
อ๋อโอเค แล้วสมมติแบบไม่น้องน้องสาวพี่เขามาคุยกับผมไงเขาแบบ เขาอยากไปเที่ยวอ่ะไอ้อะไรว่าโลโลออนไม่ใช่โลออน โลอะไรวะ โลโลอะไรอะลืมแล้วโรลลิ่งโรลลิ่งอะไรวะโรลลิ่งลาว พี่ให้น้องไปป่ะพี่
พี่นิกกี้ที่ไว้ใจได้ป่ะครับปล่อยให้น้องผมไปได้ด้วยด้วยได้
โอ้โหผมไม่อะไรเลยพี่ผมแบบ ไม่ได้แบบอะไรเลยผมแบบกับผู้หญิงผมเฉยๆพี่
โอ้โห
ผมไม่เฉยๆพี่ผมโตแล้วไงผมก็ไม่ได้อะไรผมก็แบบว่า ไปอย่างนั้นนะพี่ แต่ถ้าน้องพี่อยากไปอะไรเงี้ยผมก็แบบว่าโอเคก็ไปเป็นเพื่อนได้แต่ว่าอย่ามายุ่งกันนะไม่ได้อะไรไม่ได้แบบว่าชอบอะไร เออพี่กายให้น้องไปป่ะพี่เพราะว่าเดี๋ยวจะมี อีกสองอาทิตย์นะพี่มีไอ้ไอ้พวกทาทาวิสกอตไม่มาพี่ไอ้ไทก้าอะไรเงี้ย แล้วก็ไทยธนาวุฒิแล้วก็ไทยอะไรอีกวะ ประมาณเนี้ยพี่เออ ได้พี่ไม่ใช่น้องน้องพี่ให้ผมมา ระหว่างนี้ผม พี เค กับพี่ตางได้ป่ะเผื่อผมได้ได้เหรียญไงเมื่อวานผมให้น้องพี่หมดไปเจ็ดแปดพันนะพี่
ได้ครับได้ได้ได้ครับ
เออเมื่อวานนะเออไทยทศมิตรหลายไทยพี่
อ๋อ
เมื่อวานผม แล้วก็ไทยบ้านซีรีส์อะไรเงี้ยหลายไทยไทยก้าไทยบ้านไทยทศมิตร เมื่อวานให้เหรียญน้องสาวพี่เยอะไงเจ็ดแปดพันเหรียญผมหมดนะพี่ผมขอ พี เคกับน้องสาวพี่ตาได้ป่ะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
นั่นแหละพี่กายแล้วก็ผมแบบ เห็นน้องพี่เขาอยากไปไงผมก็เลยแบบว่า
น้องผมอยากไปด้วย
น้องพี่ก็บอกเขาอยากไปแต่ว่าเกรงใจพี่กายไง
อ๋อ
ก็เลยแบบมาถามไง
อืม
ไทเกอร์วูดเออ ได้ไหมพี่
ได้ได้
น้องมา
แต่ต้องแต่ต้องดูแลน้องผมดีๆนะ
โอ้พี่ให้ไปครับพี่กาย โอ้พี่กายพี่น่ารักมากพี่
ต้องดูแลน้องผมดีๆนะ
ไททานิก ใช่พี่ผมดูแลเองพี่ ไม่เป็นไรพี่เพราะว่ามีเอ่อเพื่อนผู้หญิงเยอะพี่รุ่นน้องผมผู้หญิงล้วนอ่ะ
อย่าจับตามอง I'm watching you
ผมก็ไม่ค่อยได้ชอบผู้หญิงนะพี่ผมแบบ แบบยี่สิบปีที่นิกกี้เป็นกระเทยอ่ะ ผมอะ เป็นกระเทยยี่สิบปีจริงๆพี่กาย ยี่สิบปีที่นิกกี้เป็นกระเทย ยังไม่เคยได้สัมผัสกับความเสียวจะมีใครบ้าง ที่ให้นิกกี้แค่ครั้งเดียวอยู่คนเดียวแสนว้าวเอกกี้อยากตายพี่ผมเป็นกระเทยพี่ จริงๆพี่ เดี๋ยวผมดูแล ผมดูแลน้องสาวพี่นะพี่นะ
โอเคครับผมได้เลย
แล้วพี่อยู่บ้านนะอยู่บ้านไลฟ์ TikTok ไปนะเฝ้าบ้านนะ
อืมได้ได้ได้
โอเคเดี๋ยวแล้วน้องสาวอยู่ไหนพี่
อยู่อยู่ข้างนอกเดี๋ยวไปเรียกมา
โอ้ฝากเรียกน้องปังมาหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้เลยครับ
ได้ครับพี่กายพี่ชายเจอกันนะครับพี่ชาย
เราเจอกันครับ
ขอบคุณมากครับพี่กายน่ารักมากโอ้โห พี่กายนะครับ น่ารักมากโอ้โหพี่กายแม่งโคตรน่ารักใจดีไม่ห่วงน้องอ่ะ น่ารักจริงพี่กายอ่ะดูเขาอยู่เมื่อวาน
พี่นิกกี้สวัสดีค่ะ
เฮ้ยปังสวัสดีจ้าน้อง
มาแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างน้องสบายดีไหมครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้เจอพี่ชายน้องไง
อ๋อพี่ชายหนูว่าไงบ้างคะ
โอ้หน้าคล้ายกันเลยอะ ฝาแฝดเหรอ ฝาแฝดป่ะ
หน้าคล้ายเหรอ
หน้าคล้ายกันเลยอะ
อืม
แฝดป่ะไม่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 แฝดใช่ป่ะ
แปดไม่แปด
เขาบอกว่าเขาบอกพี่ว่าเขาห่างกับหนูสองปีอะ
อืมใช่ใช่ใช่
เออหมอไม่มีไรพี่เอ่อขอแทนน้องไงที่น้องบอกว่าอยากไปโรลลิ่งลาวพี่ลองคุยกับเขาให้ไง
อ๋อไปทุกคนบอกว่าพี่กายใส่สายเดียวอะ
เออพี่กายเขาแปลกๆปะวะตอนแรกเจอเขาแต่สายเดียวอะ เขารีบป่ะ เขารีบป่ะตอนแรกเขารีบป่ะหรือเขาลืม หรือเขาลืมอ่ะหรือเขารีบ
พี่กายน่าจะรีบ
เออน่าจะรีบบอกพี่กายไม่เป็นไรอย่าโลกใจเย็น พี่กายอย่าโลกไม่เป็นไร
เมื่อวานพี่นิกกี้ลงกี่โมงอะ
เมื่อวานลงไวน้องแต่นอนไม่หลับอะพี่หิวข้าวไง หิวข้าวจริงๆนอนไม่หลับนอนกว่าจะนอนตีห้า
อืม
หิวข้าวอ่ะ เออปังแล้วก็เมื่อกี้พี่คุยกับพี่กายให้นะเขาบอกว่าถ้าเกิดน้องอยากไปโรลลิ่งลาวอะไรเงี้ยเขาไม่ว่า
อืม
เขาให้ไปได้แต่ว่าฝากแบบ พี่แบบช่วยดูอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าน้องจะไปบอกนะเพราะว่ามีแบบเพื่อนผู้หญิงมีอะไรแบบเยอะเลยไปอยู่กับหนูอะ พี่กายไม่ว่าไม่ว่าพี่คุยแล้ว
โอเคถ้าพี่กายไม่ว่าอะไรก็ไปได้
อันนี้คืออะไรไอ้ไอ้นี่คืออะไร
อะไรฝ่ายไง
อ่าอ๋อแต่หนูเด็กเหนือป่ะ
ใช่คนเชียงรายเจ้า
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อรสเยี่ยมฮะ
ใช่ร้านหนูเอง
จริงเหรอ
ใช่
เอ้าหนูเป็นเจ้าของร้าน